ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เซนอลพบเบรนท์ฟอร์ด แนวรุกไร้พิษสง ตัดเกรดแข้งปืนใหญ่เกมเจ้าผึ้งน้อย ไอปืนใหญ่อาร์เซนอลรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกส่งลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์อีกนิด หลังเก็บเพิ่มได้แค่แต้มเดียว โดยเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา และนี่คือผลสอบของลูกทีมมิเกล อาร์เตต้าแต่ละคนในแมตช์นี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ดาบิด ราย่า เจ็ด คะแนนเสียหนึ่งประตูแต่ก็มีเซฟสำคัญช่วงครึ่งแรกและยังมีส่วนขึ้นเกมเร็วจังหวะที่ทีมได้ประตูนำหนึ่งต่อศูนย์ โทมัส ปาเต แปด คะแนน ถูกโยกมารับบทแบ็คขวาอีกครั้งซึ่งทำได้ดีทั้งรับและรุกแถมจบสกอร์ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ได้อย่างเด็ดขาด วิลเลียม ซาลิบา เจ็ดจุดห้า คะแนน ถึงแม้แพ้นาธานคอลลินในการดวลลูกกลางอากาศจังหวะโดนตีเสมอ แต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าแข็งแกร่ง ยาคุบคีวิออ เจ็ด คะแนน ใช้ได้ไม่มีข้อผิดพลาดดูมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ คีแรนเทียนี่ หกจุดห้า คะแนน น่าเสียดายที่ลูกโหม่งช่วงครึ่งแรกไม่เป็นประตูเพราะล้ำหน้าเกมรุกฝั่งซ้ายช่วยได้ดี แต่เกมรับหลวมไปหน่อย เดแคลน ไรซ์ เจ็ดจุดห้า คะแนน อาจไม่เป็นที่พูดถึงเหมือนเกมเจอเรอัลมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์ แต่ก็ยังทำผลงานได้ดีและเยี่ยมมากๆ กับจังหวะพาบอลขึ้นมาเองก่อนแอสซิสต์ให้ปาเตกดประตู หนึ่งต่อศูนย์ จอร์จินโญ่ เจ็ด คะแนน คุมจังหวะเกมได้ค่อนข้างดีมีผ่านบอลสวยๆให้เห็น โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก้ หกจุดห้า คะแนน ได้สตาร์ตตัวจริงในแผงมิดฟิลด์โดยรวมอาจไม่ค่อยมีอิทธิพลต่อเกม แต่ก็มีจังหวะที่เล่นฉลาดคิดเร็วทำเร็ว อีธานวาเนลี่ หก คะแนน บางจังหวะทำได้ดีแต่โดยรวมค่อนข้างเงียบ กาเบรียล มาเตลลี่ หก คะแนน มีความเร็วหาจังหวะเข้าลุ้นทำประตูได้ดีแต่จบไม่คม เลอันโดร ทรอสซา ห้าจุดห้า คะแนน รับบทหน้าเป้าแต่ขาดความอันตรายได้แค่ลุ้นยิงไกลเท่านั้นตัวสำรองที่ได้ลงเล่นมาตินโอเดการ์ดแทนซินเชนโกนาทีที่ หกสิบสอง หก คะแนน สร้างความแตกต่างไม่ได้ บูคาโย่ ซาก้าแทนวาเนลี่นาทีที่ หกสิบสาม หกจุดห้า คะแนน ช่วยให้เกมรุกของทีมดูมีอะไรมากขึ้น แต่ขาดทีเด็ดในจังหวะสุดท้าย ไมล์ลุยส์เคลลี่แทนเทียนี่นาทีที่ หกสิบสาม ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ โยเรียนทิมเบอร์แทนปาเตนาทีที่ หกสิบเก้า ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ มิเกลเมริโนแทนไรซ์นาทีที่ เจ็ดสิบห้า ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ ยอมลิเวอร์พูลหรือยัง อาร์เตต้าสารภาพหลังปืนเจ้าผึ้งน้อย เรามีไอเดียในการเปลี่ยนตัวเพราะเรารู้ว่านักเตะบางรายที่เราเลือกส่งลงเล่นเป็นตัวจริง ไม่อาจอยู่ในสนามจนจบเกมได้ ดังนั้นเราจึงต้องเปิดตามอง อาร์เตต้าให้เหตุผลถึงการเปลี่ยนปาเตที่ยิงประตูให้ทีมนำหน้าออก โดยส่งโยเรนทิมเบอร์ลงเล่นแทนในนาทีที่ หกสิบเก้า เราไม่ได้คาดหวังว่าจะมีดราม่ากับโทมัสตอนที่เราเปลี่ยนเขาออก ขณะเดียวกันกุนซือสเปนิชเปรยด้วยว่าคริสเตียนนอร์การ์ดสมควรได้ใบแดงในจังหวะปะทะใส่กาเบรียลมาติโนลีผมคิดว่าปฏิกิริยาของผมบอกทุกอย่างต่อโอกาสการลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอาร์เตต้าเอ่ยว่าผมไม่รู้แต่แน่นอนว่าบรรยากาศแตกต่างจากเมื่อวันอังคารผมไม่รู้ว่าแฟนบอลคิดกันยังไงแต่สำหรับเราในฐานะมืออาชีพเรารู้ถึงความสำคัญของเกมนี้วันนี้เราต้องการเพิ่มความเป็นไปได้ให้ตัวเองในการท้าทายสิ่งที่เรามองหาในพรีเมียร์ลีกแต่จากผลลัพธ์มันดูเหมือนไม่น่าจะเกิดขึ้นได้มันน่าผิดหวังเพราะเราเสียสองแต้มผมคิดว่าเราดีพอที่จะเป็นผู้ชนะแต่กับเบรนท์ฟอร์ดหากคุณป้องกันลูกเซตพีซได้ไม่ดีพอพวกเขาจะลงโทษคุณเรานำสองต่อศูนย์ไม่ได้และสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ทำให้เกมยังเปิดกว้าง สำหรับเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมนัดสองวันพุธนี้กับเรอัลมาดริดซึ่งทีมปืนใหญ่เปิดบ้านซิลชัยในเกมแรกได้อย่างยอดเยี่ยมสามต่อศูนย์อาร์เตต้าเอ่ยว่าตอนนี้เป็นเวลาของการฟื้นร่างกายและพรุ่งนี้เราต้องเริ่มเตรียมความพร้อมสำหรับเกมที่งดงามที่สุดของซีซั่น ควรแดงมาติลี่ฉุนนอร์การ์ดเสียบโหดเกือบขาหักกาเบรียลมาติลี่ปีกของอาร์เซนอลบนหลังเกมว่าคริสเตียนนอร์การ์ดเกือบทำให้เขาขาหักจากจังหวะเข้าสกัดแรงในครึ่งแรกพร้อมบอกว่าจังหวะนั้นกัปตันทีมเบรนท์ฟอร์ดน่าจะโดนใบแดงด้วยซ้ำในจังหวะดังกล่าวนอร์การ์ดพุ่งเข้าเสียบมาติลี่แบบสองเท้าทำให้แฟนบอลในเอมิเรตสเตเดียมพากันโห่กันสนั่นขณะที่มิเกลอาร์เตต้าถึงกับออกมาโวยใส่ผู้ตัดสินที่สี่และทีมงานเบรนท์ฟอร์ดแต่สุดท้ายกรรมการไซมอนฮูเปอร์แจกแค่ใบเหลืองและ วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้เปลี่ยนคำตัดสินนั้นผมยังไม่ได้ดูภาพช้าเลยนะแต่ตอนนั้นถ้าเท้าผมวางติดพื้นผมน่าจะขาหักไปแล้วมาติลี่กล่าวกับสกายสปอร์ตหลังทั้งสองทีมเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนอร์การ์ดบอกว่าไม่ได้ตั้งใจผมก็เชื่อนะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแต่ยังไงก็เกือบทำให้ขาผมหักได้อยู่ดีสำหรับผมมันควรเป็นใบแดงเลยแหละเพราะดูอันตรายมากฝั่งโทมัสแฟรงก์กุนซือเบรนท์ฟอร์ดก็ให้สัมภาษณ์ตอบกลับว่าก็เป็นมุมมองของเขาผมว่าใบเหลืองก็แรงพอแล้ว พี่ต้าไม่ชัวร์ปาเตและไว้ฟิตทันเจอราชันโทมัสรู้สึกแปลกๆเราเลยไม่อยากเสี่ยงให้เขาเจ็บหนักอาร์เตต้ากล่าวหลังจบเกมตอนนี้ยังไม่รู้ผลตรวจเพราะผมยังไม่ได้คุยกับทีมแพทย์เลยพวกเขาจะเช็คอาการต่อจากนี้นอกจากปาเตแล้วเบนไว้ก็เป็นอีกคนที่ยังไม่ชัวร์ว่าจะฟิตทันหรือเปล่าหลังเจ็บจากการซ้อมเมื่อวันศุกร์และไม่ได้มีชื่อในเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดกรณีของเบนเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะหายทันเกมกับมาดริดไหมเขาไม่พร้อมลงสนามในวันนี้ยังต้องรอดูอีกไม่กี่วันข้างหน้านอกจากนี้จอร์จินโญก็ต้องถูกเปลี่ยนออกในช่วงท้ายเกมเพราะเจ็บซี่โครงจากจังหวะล้มกระแทกพื้นเขาบอกว่าหายใจไม่สะดวกอาจเป็นปัญหาที่ซี่โครงมันแปลกนะเพราะถ้าเขาเล่นต่อไม่ได้แสดงว่าต้องเจ็บจริงๆหนักพอสมควรเลยนายใหญ่ชาวสเปนิชกล่าว เจมี่เรดแนปกูรูของสกายสปอร์ตและสตีฟชิดเวลมองว่าคริสเตียนนอร์การ์ดเสียบสกัดกาเบรียลมาร์ติเนลลี่อันตรายจริงแต่ไม่น่าเจตนาทำร้ายคู่แข่งในเกมที่อาร์เซนอลเสมอเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งต่อหนึ่งจังหวะดังกล่าวปีกบราซิเลียนของไอ้ปืนใหญ่โดนมิดฟิลด์ของทัพผึ้งเสียบสกัดอย่างรุนแรงและเจ้าตัวรับว่านอร์การ์ดควรโดนใบแดงในช่วงระหว่างพักครึ่งเรดแนปพูดถึงจังหวะนี้ว่ามันไม่ใช่การเสียบที่ดีเลยมาร์ติเนลลี่เร็วกว่าเขาเขาทะยานไปข้างหน้ามันเป็นการเสียบสกัดแบบที่นักเตะและผู้จัดการทีมไม่ชอบเพราะมันอาจทำอันตรายแก่คุณได้เขาไม่ใช่นักเตะประเภทนั้นพวกเราทุกคนรู้ดีแต่มันเป็นการพุ่งเสียบแบบสุดขาผมคิดว่าในสถานการณ์นั้นมันคงรุนแรงมากหากโดนใบแดงขณะที่สตีฟซิดเวลอดีตกองกลางอาร์เซนอลและเบรนท์ฟอร์ดกล่าวเสริมว่าผมไม่คิดว่าการเสียบสกัดครั้งนี้จะมีเจตนาร้ายเขาใช้เท้าขวาเพื่อพยายามแย่งบอลแต่ด้วยแรงส่งของขาซ้ายทำให้มันใกล้กันมากผมคิดว่ามันเป็นการเสียบแบบคาบลูกคาบดอก โทมัสแฟรงก์กุนซือเบรนท์ฟอร์ดเชื่อว่าอาร์เซนอลสามารถเอาตัวรอดได้ในเกมเยือนเรอัลมาดริดในถ้วยแชมเปี้ยนลีกวันพุธหน้าไอ้ปืนใหญ่เปิดบ้านถล่มราชันชุดขาวสามต่อศูนย์นัดแรกที่กรุงลอนดอนตุนความได้เปรียบไว้ในมือขณะที่จูดเบลลิงแฮมมั่นใจว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับการสร้างปาฏิหาริย์เมื่อเรอัลมาดริดเล่นในซานติอาโกเบร์นาเบวเมื่อถูกถามถึงแนวทางของตัวเองหากตนเองกำลังจะไปเยือนเบร์นาเบวด้วยสกอร์นำสามต่อศูนย์แฟรงค์บอกว่าผมไม่คิดอย่างนั้นนะแต่ผมชอบความท้าทายนะ ผมคิดว่าคุณต้องคุยกับมิเกลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเขาและโค้ชของเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเก่งแค่ไหนและพวกเขาพัฒนาไปมากแค่ไหนในฐานะสโมสรมิเกลทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมในการทำให้ทีมอาร์เซนอลแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงสามปีที่ผ่านมาพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีเมื่อมองจากภายนอกอาร์เซนอลทำงานหนักและพวกเขาเล่นเกมรับได้ดีมาก พวกเขาเล่นลูกตั้งเตะได้ดีมากดังนั้นผมคิดว่าพวกเขาจะโอเคกับเรอัลมาดริดในวันพุธนี้ อาร์เซนอลวางแผนทาบกูแลร่วมทัพอาดากูแลมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเรอัลมาดริดตกเป็นเป้าสนใจของอาร์เซนอลหลังแข้งวัย ยี่สิบ ปีมีโอกาสลงเล่นกับทีมชุดขาวไม่มากนักเดียโรสปอร์ตรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอมูลค่า สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรเพื่อดึงอาดากูแลมิดฟิลด์ชาวเติร์กของเรอัลมาดริดไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนในลีกเมืองกระทิงทั้งมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์เรอัลโซซิดาดและนิโก้วิลเลียมแนวรุกของแอตเลติกบิลเบาล่าสุดทีมของมิเกลอาร์เตต้ายังตกเป็นข่าวว่าสนใจกูแลมิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีของเรอัลมาดริดด้วยเช่นกันตามรายงานอ้างว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอราว สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับกูแลในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากมิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีไม่ได้รับความไว้วางใจจากคาร์โลอันเชลติมากนักแม้ว่าเขาจะลงเล่นกับทีมชุดขาวทุกรายการรวมกัน สี่สิบหก เกมตลอด สอง ฤดูกาลนับตั้งแต่ย้ายมาจากเฟเนบาเช่ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ส่วนใหญ่เป็นเพียงสำรอง อาร์เซนอลเคยประสบความสำเร็จในการดึงมาร์ตินโอเดการ์ดมาจากเรอัลมาดริดก่อนหน้านี้และพวกเขามองว่ากูแลมีความคล้ายคลึงกับมิดฟิลด์ชาวนอร์วีเจียนและคาดหวังว่าจะดึงนักเตะมาฟื้นฟูอาชีพให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของกูแลอาจเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันเนื่องจากอันเชลติมีโอกาสแยกทางกับสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้หากพวกเขาล้มเหลวไร้ความสำเร็จใดๆและอาจมีความเป็นไปได้ในการปล่อยนักเตะย้ายสยูไนเต็ดการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรุกถือเป็นภารกิจสำคัญของอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้และมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมก็ทราบกันดีว่าชื่นชอบตัวของอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลซึ่งค่าตัวมหาศาลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์น่าจะทำให้บรรดาแฟนตัวยงของทีมต่างพากันเปลี่ยนใจนั่นไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องราวระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลอย่างไรก็ตามเดวิดออสตินแห่ง The Athletic ได้จัดให้เดอะกันเนอร์เป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำหลายแห่งที่ชื่นชอบกอร์ดอนมีการเน้นย้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่ายังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นจากความสนใจดังกล่าวและไม่มีการรับประกันว่าจะมีการเจรจาเกิดขึ้นด้วยแต่นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เป็นหนึ่งในหลายชื่อที่กำลังพิจารณาโดยที่อาร์เซนอลกำลังมองหาการเสริมกำลังในตำแหน่งริมเส้นนิโก้วิลเลียมปีกของสโมสรแอตเลติกคลับเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของอาร์เตต้าสำหรับตำแหน่งนี้ค่าฉีกสัญญาของเขาซึ่งมีมูลค่าประมาณห้าสิบล้านปอนด์นั้นจะถูกกว่าราคาที่นิวคาสเซิลขอสำหรับกอร์ดอนมากแต่ปัญหาในการย้ายทีมของสตาร์จากลาลิก้าคือเงินเดือนที่จำเป็นในการโน้มน้าวให้วิลเลียมตัดสินใจย้ายทีมล่าสุดมีการเปิดเผยว่าสโมสรต่างๆที่ต้องการเซ็นสัญญากับวิลเลียมรวมถึงเชลซีและบาร์เซโลนาเผชิญกับโอกาสที่จะให้ดาวเตะวัยยี่สิบสองปีรายนี้กลายเป็นผู้รับค่าจ้างสูงที่สุดของพวกเขาเนื่องจากปัจจุบันเขารับเงินกลับบ้านเกือบ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับสโมสรที่มีกลยุทธ์การย้ายทีมอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งทำให้พวกเขามีอิสระในการแจกค่าจ้างมหาศาลให้กับพวกเขาด้วยความสงสัยว่าการย้ายทีมของวิลเลียมจะเป็นไปได้หรือไม่อาร์เซนอลก็คิดถูกที่พิจารณาการย้ายทีมสำหรับเป้าหมายหลายรายและล่าสุดพวกเขาก็ถูกระบุเป็นฝ่ายสนใจคิงลี่โกมันของบาเยิร์นมิวนิกด้วยเช่นกันกอร์ดอนซึ่งเป็นเป้าหมายของการทาบทามจากลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วทำประตูได้เก้าประตูและทำแอสซิสต์ได้เจ็ดครั้งในทุกรายการในฤดูกาลนี้โดยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งกองหน้าของนิวคาสเซิลเคียงข้างกับอีซักซึ่งเป็นเป้าหมายในฝันของเขา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ